สบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง F C เนาะมื้อนี้สาวคัดสิมาหมู่บ้านนี้เนาะค่ะผู้ชมสาวคัดสิมาแจกขนมน้องๆเนาะ ซึ่งว่า มี F C ฝั่งไทยเพิ่นพาสาวคัดมาเลี้ยงขนมน้องๆเนาะ หมู่บ้านนี้ก็ สาวคัดก็หากะสิมาเนาะท่านผู้ชม หมู่บ้านนี้ก็น่าอยู่น่าอยู่ท่านผู้ชม เด็กน้อยก็หลายเนาะสาวคัดก็เอาขนมมาแจกเฮออยู่นี่มื้อนี้เดี๋ยวถามมาติดตามชมกันเด้อ ป้าผักกาดดีเจอ น้องๆผักกาดดีเจอเห็นสคัดหิวขนมมาท่านผู้ชม อู้เหินลังนี้ท่านผู้ชม จากที่สาวคัดถามเหินข้างๆแม่นเข้าเจ้าว่าว่า เราอยู่คนเดียวเนาะ บันส่วน เอาจะอยู่ผู้เดียวบ่ในนี้ โอ้เมียไปแล้วแล้วอยู่ผู้เดียว โอ้เป็นคนโสดเนาะ <laughs> เหินลังนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะเบไปปะ สคัดมาแจกขนมอยู่หมู่บ้านนี่เนาะท่านผู้ชม F C ฝั่งไทยเพิ่นพาสคัดมาแจกขนมน้องๆเนาะ โอ้ชื่ออากับนูสิไปใส่นูบ่นี่ <laughs> น้องๆก็ถามมาเอาขนมเนาะ นี่เลย แรงๆหมู่บ้านนี่ก็สิเงียบสงบนะคะผู้ชม คักๆหมู่บ้านเขาเจ้า ภาพที่เด็กน้อยจือจำเนาะท่านผู้ชมเห็นสาวคัดห้อยขนมมาแบบนี้พากันแล่โลโลมาเลยเนาะท่านผู้ชมมาถ่าเอาขนมเนาะสาวคัดเนาะแล้วสาวคัดก็สิเริ่มมาแจก ขนมเพื่อน้องๆเลยนะน้องๆก็ดีเจอสาวอันเห็นสาวคัดมาเนาะท่านผู้ชม สำหรับคนอื่นอาจสิมีโลมีลายเนาะแต่สำหรับน้องๆแล้วแม่นพากันดีเจอเนาะ สาวคัดที่เห็นตอนสาวคัดยังน้อยเนาะท่านผู้ชมไปโรงเรียนนะเงินพันกีบก็มีได้เนาะอยู่ซื้อขนมกินคือหมู่ก็มีได้หั้นนะสาวคัดก็ได้ โอกาสมาแจกน้องๆแบบนี้เห็นน้องๆดีเจอสาวคัดก็ดีเจอนำเนาะที่ได้เลงขนมน้องๆเนาะ นี่เลยยังถ่ากันมาอยู่ยังแลนมาได้ทางพูดอยู่ท่านผู้ชม ทางน้องๆมาครบเบิดแถวหมู่บ้านนี่แหละก็จังมาแจกบัดเดียวเนาะท่านผู้ชม น้องๆมายืนท่าหับขนมเนาะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็อาจสิแบบ สลมุนวุ่นวายได้เนาะเพราะว่าเทิงสิบอกน้องๆยืนเรียนคิวยืนเรียนแถวเอาเขาเจ้าก็ มีเฮาเจอความสำคัญหั้นนะแล้วเขาเจ้าก็ มียืนเป็นแถวคือเก่าเนาะเขาเจ้าก็ย้านแต่แบบมีแต่ขนมหั้นนะก็หุบๆเอาเลยเนาะสาวคัดก็เดี๋ยวสิมาเริ่มแจกขนมให้น้องๆเลยเนาะค่ะผู้ชม
เดินนายเยอะ
ผู้ใดได้แล้วออกไปก่อนเด้อ ผู้ใดได้แล้วออกก่อน ให้หมู่อีก เอา เอา ใผได้แล้วออกก่อนเด้อ ให้หมู่อีก หมู่ผู้ยังบ่ เอา เอานี่ อันนี้นะ นี่
ใผได้แล้วออกไปก่อนเด้อ ให้ผู้ยังบ่ได้อีก เอา อ้าว ใผได้แล้วพอเด้อ ให้หมู่อีกเด้อ หมู่ผู้ยังบ่ได้อีกเด้อ เอา คนละได้แล้วปอจู้ เออ ผู้ยังบ่ได้อีก เออ จั่งพอกัน
ปะไทยไร
ยังบ่ได้อีกเด้อ ปันกันเด้อ ผู้ใดได้แล้วเด้อ
มา ผู้ใดยังบ่ได้เลยมาเอา
อันแต่หนูเอาก็มานำแต่
เด้อ
ตายตายบ้ง ตายจ้ะ ก่อนเลยชื่อโม่หรือโน่น ไงอันไหน จ่ายยังไอ้อันที่เมียงนาวจริง ก็ไม่ต้องบอกกันนะ อันกระเบิดแปะจะปลานั่งใช่ยาวตามนั่งดอกใจไก่
เบิดแล้วบ่
ทำตามมาบ่นกันนั่นแหละก็
น้องๆพากันมาเบิดบ้านเลยนะคะผู้ชม เบิดบ้านแล้วเขาจะมา
ก็ได้อัน
พอกัน
แล้วพี่แล้ว
พอแล้ว ยังทางนี้บ่
ทางนี้ก็ไม่ได้แล้วทางนี้ก็ได้ แล้วแล้วแล้วกัน
ใครมาชื่อใครได้แล้ว
Chỗ đó thì này cô.
คนนี้คือมาสองเทื่อแล้ว
เอาเอามานำเนมปันกูอันนี้กูแอน มาเจอ น่ะอย่าปรึนอนคือเหมือนว่าทำไมไม่เอาเอาเอาเต้นไหนหน้าก็ยำปลากินเอาลงมาโอ้ย
ใครอยากได้อาตุ้ยนี่
มูกระทาย
เดี๋ยวตัวนี้สะพัดเสียไปเห่อเห่อลังนั้นนี่นะคะผู้ชมเพราะว่าสะพัดเฮ็ดรูแล้วยังไม่มาเนาะแต่สะพัดสิพาเลาะส่งหมู่บ้านนี่เบิ่งหน่อยหนึงนะคะผู้ชม ดีใจบ่ได้ขนมนี่ ดีใจบ่ น้องๆก็พักกันแลนเบิ่งหมดเลยนะคะผู้ชมได้ขนมหมดแล้วก็พากันกลับ สะพัดสิพาเลาะเบิ่งหมู่บ้านเนาะค่ะผู้ชม วิถีชีวิตของเขาเจ้ายามแลงๆเนาะเสาคัดกับมาสี่โมงแลงเลยนะคะผู้ชม บรรยากาศบ้านเขาเจ้าก็ ดีๆเนาะยามแลงๆนี่ได้ขนมแล้วก็พาลูกพาเต้ากลับเฮินเนาะท่านผู้ชม แซ่บบ่ โอ้ส่งผม <laughs> น้องๆก็ดีเจอขนาดได้ขนมท่านผู้ชม หมู่บ้านนี่ก็เงียบสงบนะคะผู้ชม เสาคัดมา เลาะยามแรงๆนะคะผู้ชมบางหลังคาเหินกับข้าเจ้าไม่อยู่เหินเนาะ นี่ก็มีแต่คนอยู่นะเหินหลังนี่ ทางพุ่นก็นั่งจุ่มกันอยู่นะคะผู้ชมเพิ่นได้ขนมที่สาวคัดแจกเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวสาวคัดสิพามาเบิ่ง พากันนั่งกินขนมอยู่นะคะผู้ชม น้องๆก็ดีเจอขนาดเนาะ สองสาวคัดก็รักๆกันนี่แหละสาวคัดก็ แจกขนมน้องๆเนาะ นี่นั่งกินขนมอยู่ แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> ดีเนาะ หมู่บ้านก็เงียบสงบดีค่ะผู้ชม บางหลังคาเหินก็สิเป็นไม้กระแตะแบบนี้นะคะผู้ชมพาเหินบางเหินก็ เป็นเหินแป้นเนาะเหินที่ครอบครัวที่มีแด้ก็เป็นเหินแป้นเหินไม้เนาะ เดี๋ยวสักคัดสิพามาเบิ่งผู้สาวน้อยสูบน้ำท่านผู้ชมอู้ยามแลงๆนี่แหละ เด็กน้อยก็พากันเอ็ดเวเหินเนาะท่านผู้ชม นึ่งข้าวนึ่งน้ำตักน้ำเนาะ หดผัก นี่เลย มาเบิ่งน้องๆหาบน้ำอู้น้อยๆหนึ่งก็หาบน้ำมันได้เซยท่านผู้ชมทางบางใหญ่หนึ่ง สิเอาไปเฮ็ดหยังน้ำนี่ เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังไปหดผักบ่หรือเอาไปใส่
ค่อยนึ่งข้าว
โอ้เจ้านึ่งข้าวเจ้าได้แล้วบ่ขนมนำข้าวเมื่อกี้นี่ โอ้ยังบ่ได้เจ้าบ่ได้ไปเอานำข้าว โอ้มื้อหน้าสาวคัดมาแล้วสาวสิซื้อมาให้ใหม่เด้อ เพิ่นว่าเพิ่นยังไม่ได้ขนมท่านผู้ชมอู้ดำนี่เต็มถังเลยบักหนักๆหนึ่ง ไกลบ่เฮือนเจ้า โอ้ไกลเติบเอาไปเมื่อ <laughs> อู้น้อยๆหนึ่งก็ห้ามนำท่านผู้ชม โอ้แรงๆก็เอ็ดเวเฮินเนาะ หูขวามมาลิ นี่ทางนี้ก็สูบนำ <laughs> สมคมหันนะท่านผู้ชม อู้สูบนำเอวอ่อนขนาดเลย แต่ละหมู่บ้านนะส่วนหลายนะมีนำนำบาดาลแบบนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำประปายังไม่ได้เนาะ ก็สิมีแต่น้ำบาดาลแต่ละหมู่บ้าน ท่านผู้ชมเดี๋ยวสาวคัดสิมาสูบน้ำเพื่อน้องเนาะเพราะว่าน้องสูบก็เห็นได้คือว่าเบยแหงนี่เพื่อสิได้คู่หนึ่งเนาะ สาวคัดเห็นน้องสูบน้ำนะเบยเบยนะคะผู้ชมเพื่อสิเต็มคู่สาวคัดก็สูบเพื่อน้อง เต็มคู่เลยเนาะก็สิเฮอน้องห้าเบอร์ อ้าวไป เต็มเลยเนาะ ใกล้บ่เฮือนเจ้านะ โอ้ อู้น้อยๆหนึ่งหาบนำท่านผู้ชม ผู้จักเอ็ดเวเฮิร์ดเวซานเนาะแรงๆมา โอ้เอวอ่อนขนาดหาบนำกะไปย่างกะย่างไวขนาดท่านผู้ชมผู้โอ้แข็งแรงขนาด โอ้เก่งเก่งเก่ง <laughs> เหินกะจักไกลหรือบ่จักไกลจักเข่อเนาะเพิ่นสีไปทางนั้นท่านผู้ชมเหินน้องพูนโอ้พูนเหินเพิ่นท่านผู้ชมโอ้สุดพูนเลยป้าดหาบน้ำมาไกลๆนะท่านผู้ชมเพื่อสิฮอดเหินโอ้โอ้เก่งเก่งเดี๋ยวสคัดสิพาหล่อต่อนะคะท่านผู้ชมคัดกระเลาะแจกเลยเนาะท่านผู้ชมแจกขนมน้องๆแล้วเดี๋ยวสคัดสิเดินทางกลับบ้านก่อนเนาะระหว่างทางกลับสคัดสิลงในหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะอ่าพาลงไปเบิ่งธรรมชาติงามๆเพื่อท่านผู้ชมได้รับได้ชมนำกันเนาะอยู่รุมหมู่บ้านเขาเจ้าสิมีอ่าเสเนาะก็มีโคคักๆท่านผู้ชมเดี๋ยวสคัดสิพาไปเบิ่งไปชมเนาะคลิปนี้ก็สำเร็จมาแจกขนมน้องๆนะสคัดก็ขอขอบเจอ F C ฝั่งไทยเนาะที่พาให้สคัดมาเลี้ยงขนมน้องๆเนาะที่หมู่บ้านนี้เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินทางก่อนเนาะท่านผู้ชมนี่สิเป็นบอนที่สาวคัดพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศยามแลงๆนะคะผู้ชมสิเป็นเสเนาะถึงว่าทางอันนี้นะเอารถใหญ่ห้ามได้นะท่านผู้ชมเห็นเขาเจ้าขี่รถจักรผ่านนำตัวนี้ไปเลยเนาะเขาเจ้าเอาหินเลียงๆเนาะรถจักรรถใหญ่ไปได้เบิดนี่เนาะท่านผู้ชมก็สิเป็นประมาณนี้เนาะบรรยากาศยามแลงคลิปนี้สาวคัดก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมขอขอบเจอ F C เบิร์ทุกๆท่านเลยเนาะที่หามาติดตามรับชมคลิปสาวคัดไปพอกันที่พีหน้าเด้อ